ครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้านะ ตื่นแต่เช้าได้งานหลายครับ ตื่นสายได้งานน้อยครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้า เช้าวันใหม่นะครับ เช้าวันใหม่ ณ โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ ตอนเช้านะครับ ตอนเช้านะ วันนี้มีเมฆปกคลุมบางๆ นะครับพี่น้องเนาะ มีเมฆปกคลุมบางๆ นะ ปกคลุมบางๆ ครับ ปกคลุมบางๆ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มฝนน้อยนึงแหละครับเนาะ กลุ่มฝนน้อยนะครับ นะครับ มาดูฝั่งบ้านบอส ฝั่งโดมนะครับ ท้องฟ้าสดใสนะ ท้องฟ้าสดใสครับ ปลอดโปร่งนะครับ บรรยากาศสวยงามครับพี่น้อง บรรยากาศสวยงามนะครับ ตอนเช้านะครับ สำหรับที่โดมวันนี้ ที่โดมวันนี้นะครับ ยังเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบนะครับ เงียบสงบนะ เพราะยังบ่มีผู้ใดตื่นครับ ยังบ่มีผู้ใดตื่นนะ ผมนอนดึกกะตื่นเช้าคือเก่าครับ ตื่นเช้าคือเก่านะ ตื่นเช้าครับ นะ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย พ่อแม่เพิ่นสอนไว้นะครับ เพิ่นสอนไว้ ดังนั้นก็ตื่นมาแต่เช้าครับ ตื่นมาแต่เช้า ตื่นมาแต่เช้านะครับ เพื่อจะมาเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ นั่งต่อคลิปนะ เฮ็ดช็อตตรงนี้นั่นครับ นะครับ ก็เข้าไปติดตามนะครับ ในช็อตครับ ในคลิปเด้อครับเด้อ นะครับ ที่ได้ปล่อยไปมื้อเช้านะครับ เอาเสียงโฮเสียงฮานะครับ ความคืบหน้านะครับ เพื่อให้พี่น้องได้ผ่อนคลายนะ เบิ่งเพื่อความสนุกนะ เบิ่งเพื่อความสนุก ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับเนาะ นะ นี่คือเป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ สำหรับโดมที่ โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง อาณาจักรบอสโจนะฮะ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อคืนก็เพิ่นร้องเพิ่นลำนะ การฝึกซ้อมก็จบไปตอนตี 3 กว่านะครับ ตี 3 กว่า เกือบตี 4 เกือบตี 4 นะครับ เลิกก็พระก็ได้ขยับขยาย ได้หลับได้นอนนะ ได้หลับได้นอนนะครับ ได้หลับได้นอน แยกย้ายกันพักผ่อนนะ แยกย้ายกันพักผ่อนนะครับ ผมก็ตัดต่อคลิปอัพวิดีโอนะครับ มื้อคืนแล้วก็นอน นอนก็ตื่นเช้าปกตินะครับเนาะ ตื่นเช้าปกตินะ เราสายลุยครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เรื่องการหลับการนอนนะ นอนในสภาวะปกตินะครับ นอนในสภาวะปกติครับ แต่ก็ได้ตื่นเช้านะครับ มาทักทายพี่น้องนะครับ มาทักทายพี่น้อง ตอนแรกจะขึ้นไลฟ์ครับ ตอนแรกจะขึ้นไลฟ์ พอดีเครื่องนะครับ มันสะดุดจั่งใดบุครับ ตั้งแต่มื้อคืนแล้วครับ พอไลฟ์แล้วครับ มันตัดเข้าตัดออกนะ มันตัดเข้าตัดออกครับ น่าจะเป็นที่เน็ต เป็นที่เน็ต เปลี่ยนเครื่องใหม่ขึ้นไลฟ์ครับ มันก็สะดุดคือเก่านะ เปลี่ยนเครื่องใหม่ขึ้นไลฟ์ครับ มันก็สะดุดคือเก่า ผมก็เลยต้องมาถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ เป็นคลิปวิดีโอเพื่อจะให้พี่น้องได้ติดตามนะครับ มาทักทายตอนเช้ากันนะ ตอนเช้ากันนะ ตอนเช้านะครับ นี่คือภาพบรรยากาศส่วนของตอนเช้านะครับเนาะ ยังบ่ทันมีผู้ใดตื่นครับ มีแม่บ้านนะครับ เพิ่นตื่นขึ้นมา ตื่นมานะครับ เตรียมนู่นนี่นั่นครับ ภาษาเพิ่นครับ ผมก็บ่ได้เข้าไปรบกวนส่วนของในบ้านนะครับนะ บ่ได้เข้าไปรบกวนส่วนของในบ้านนะครับ ให้เพิ่นได้เฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ เป็นพื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่นะ แล้วก็มีช่องส่วนของทีมงานเฮานะครับ ทีมงานเฮานะครับ บิ๊กจอนนะครับ บิ๊กจอน JO2 Official นะครับ JO2 Official นะ ก็ได้ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดการเฮ็ดงานกันครับ ทีมงานเฮาปักหลักนะครับ เหนียวแน่นนะครับ ตื่นขึ้นมาเฮ็ดการเฮ็ดงานนะ ตื่นขึ้นมาแล้วมาได้ส่วนของการขึ้นไลฟ์นะครับ ขึ้นไลฟ์นะ ตอนนี้ช่องบิ๊กจอนขึ้นไลฟ์อยู่นะครับเด้อ นะ อยากฮู้ความคืบหน้านะครับ ในระบบเรียลไทม์นะครับ ให้เข้าไปที่ช่องของบิ๊กจอนนะครับ JO2 Official นะครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ บรรยากาศที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ บรรยากาศที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ โอเคครับ สำหรับความคืบหน้าในเช้านี้นะครับ ในเช้านี้ครับ เสี่ยดาพาลุย JO2 Official กับมาเกาะติดนะครับ แล้วก็มาทักทายพี่น้องอยู่ที่โดมคือเก่านะครับ โดมคือเก่านะ ในบรรยากาศตอนเช้านะครับ ฟ้าใสปลอดโปร่งนะครับ ได้ยินแต่เสียงนกนะครับ ได้ยินแต่เสียงนกนะครับ นกนะครับ เกาะอยู่พุ้นแล้วครับ โอ้ นะ ต้นแคนะครับ ต้นแคก็ โอ้ ดอกดีดีครับพี่น้อง ต้นแคบ้านบอสครับ ดอกดีๆ ครับ ดอกเต็มต้นเลย ดอกเต็มต้นเลยครับ นะครับ เมื่อกี้นกเพิ่นมาจับจู๋จี๋กันอยู่ จู๋จี๋กันอยู่นะครับ ส่งเสียงเรียกร้องความสนใจนะครับ ส่งเสียงเรียกร้องความสนใจนะครับ ต้นแค ฉันแคเธอแคร์นะครับ ฉันแคเธอแคร์นะครับ นะ เพิ่นมาจู๋จี๋กันอยู่นะครับ เสร็จแล้วไปไสแล้วนะครับ แพนกล้องไปหาบ่เห็นจ้อย ไปหาบ่เห็นจ้อยนะครับเนาะ นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศครับ รอบพิกัดที่โดมสาวน้อยนะครับ โดมสาวน้อยนะ กลุ่มฟ้ากลุ่มฝนนะครับ ก็เป็นบางๆ จักหน่อยนะครับนะ ฝนก็บางๆ สักหน่อยนะครับ นะ แต่ในกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังได้รับผลกระทบจากพายุอยู่นะครับ นะครับ มีกลุ่มฝนนะ มหาสารคามนะครับ แต่น่าจะเป็นแลงๆ ครับ น่าจะเป็นแลงๆ ครับ ของบรรยากาศอย่างนี้นะฮะ นะ สุดลูกหูลูกตาครับ ก็มืดครึ้มอยู่นะครับนะ ทั้งขอนแก่นนะครับ ทั้งขอนแก่น ทั้งเข้าไปเมืองสารคามนะครับ ด้านนู้น ฝั่งฟากตะวันออก ฟากตะวันตกก็เป็นขอนแก่นนะครับ ดังนั้นก็ฟากพุ้นก็จะไกลๆ สุดลูกหูลูกตาครับ จะก็มืดครึ้มจักหน่อยนะครับเนาะ มืดครึ้มจักหน่อย โอ้ นะครับ ก้อนเมฆมันมืดอยู่พุ้นครับ อยู่ไกลๆ พุ้นนะ อยู่ไกลๆ พุ้นนะครับนะ ก็รอเบิ่งครับว่าบรรยากาศยามมื้อแลงครับ สิเป็นแนวใดครับ สิเป็นแนวใดนะ ฝนสิตกแฮงบ่นะครับ ฝนสิตกแฮงบ่นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามบรรยากาศกันนะ ในช่วงนี้นะครับ เสี่ยดาพาลุย JO2 Official ครับ ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ค่อยติดตามนะ ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ